ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Max One Car Detailing นะครับ เราจะมารีวิวตัวทายางดำกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นทายางดำกันน้ำกันฝุ่นนะครับ นะฮะ ตัวนี้ผมจะใช้ตัวมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่เป็นยางที่ค่อนข้างซิกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงผมถึงใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ นะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ ฉีดปกติครับ ฉีดที่ยางนะครับ เราใช้ฟองน้ำดำทาตามนะครับ ทาให้ทั่วยางนะครับผม นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผม ครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ ในส่วนของตัวน้ำยาตัวนี้ ลูกค้าหลายคนกังวลในเรื่องของน้ำยาจะดีด ที่ตัวรถหรือเปล่านะครับ เวลาใช้กับรถยนต์นะครับผม นะครับ ตัวนี้เราเลยมีกระดาษนะครับ ทดลองนะครับ ว่ามันดีดไหมนะครับ นะครับ ตัวนี้ นะครับ แต่พอดีว่าเมื่อกี้ฉีดแล้วมันกระเด็นนิดหนึ่ง ผมจะกลับด้านออกนะครับ นี่นะครับ ไม่เลอะนะฮะ โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะดิกมันจะ มันจะดีดหรือเปล่านะครับผมตัวทายางดำตัวนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แล้วให้ล้อหมุนนะครับผม ครับ โอเคเรามาดูกันว่ามันดีดหรือเปล่านะครับผม ครับ ไม่ดีดนะครับตัวนี้ไม่ดีดนะฮะ นะครับ ตัวยางก็จะดูดำนะครับ นะครับยังดำอยู่นะครับ นะครับ ดำเหมือนใหม่นะครับผมตัวนี้ นะครับ แล้วก็ไม่ดีดนะครับ ต่อไปเรามาดูว่าตัวนี้ กันน้ำยังไงนะครับน้ำจะเป็นยังไงถ้ากันน้ำนะครับเรามาดูกันนะครับ ครับลองดูครับน้ำไม่เกาะฮะ ลองดูครับ น้ำเป็นเม็ดเลยนะฮะเห็นไหมฮะ ดูครับน้ำออกหมดเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ น้ำจะเป็นเม็ดนะฮะ เห็นไหมครับ น้ำออกหมดเลยนะครับตัวนี้ น้ำจะไม่ติดเป็นแผ่นนะครับ นะครับ ตัวน้ำมันจะเป็นเม็ดเลยนะฮะตัวนี้ลองดูนะครับ จะเป็นเม็ดกลมๆเลยนะครับ จะไม่ติดผิวยางนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นเม็ดนะครับผม นะครับ ต่อไปเรามาดูว่าตัวนี้เวลาเจออากาศบ้านอย่างบ้านเรานะครับประเทศไทยนะครับอากาศร้อนนะฮะ ยางตัวนี้เจอความร้อน แล้วจะซีดไหมจะขาวไหมนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวไดร์เป่าความร้อนตัวนี้เลยนะครับ นะครับแล้วเป่าที่ยางดูว่ามันจะซีดไหมนะครับ ยังดำอยู่นะครับยางยังดำอยู่นะครับ ไม่ขาวนะครับไม่ซีดนะครับ นะครับตัวนี้ นะครับ สำหรับคนที่ชอบวิ่งต่างจังหวัดไกลๆนะครับเจออากาศร้อนนะครับผม นะครับตัวนี้ก็ยังดำอยู่นะครับตัวนี้จะดำนานถึงสองอาทิตย์ขึ้นไปนะครับผม จะไม่ดำแค่ สองถึงสาม วันนะครับ จะดำเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามหรือสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับ ทาง inbox ของเรานะครับผม ตัวนี้จะเป็นขนาดขวดนะครับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ส่วนแบบ หนึ่ง ลิตรนะครับผมจะเป็นราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ของ Max วัน Car Detailing นะครับผม ทายางดำนะครับ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ